สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้สถานีบ้านพระพรมีคำหนุนใจมาฝากพี่น้องทุกท่านนะคะ เรื่องดำเนินชีวิตในเสรีภาพของพระเจ้า ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่สิบหกถึงข้อที่สิบเจ็ดได้กล่าวไว้ว่า จงดำเนินชีวิตอย่างคนมีเสรีภาพ แต่อย่าใช้เสรีภาพนั้นเป็นข้ออ้างเพื่อทำความชั่ว แต่จงดำเนินชีวิตอย่างผู้รับใช้ของพระเจ้า จงให้เกียรติทุกคน จงรักพวกพี่น้อง จงยำเกรงพระเจ้า จงถวายเกียรติแด่จักรพรรดิ ชีวิตของผู้เชื่อทุกคน เราสามารถพูดได้ว่า เราได้รับเสรีภาพอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเสรีภาพนั้นเราได้รับมาจากการทรงไถ่ของพระเยซูคริสต์ พระบุตรของพระเจ้า ดังนั้นพระเจ้าทรงประสงค์ให้เราทุกคนนั้นได้ดำเนินชีวิตอย่างมีเสรีภาพแล้วจริงๆ แต่ในความเป็นจริงนั้นคนส่วนใหญ่ที่เป็นผู้เชื่อยังดำเนินชีวิตอยู่อย่างเป็นทาส คือทาสแห่งความบาป ทาสแห่งโลกนี้ ทาสของซาตานและผีร้ายวิญญาณชั่ว ทาสของความปรารถนาของตนเอง และอื่นๆอีกมากมาย ในบริบทนี้พระเจ้าทรงย้ำเตือนใจเราว่า เมื่อเราเป็นไทแล้ว เราก็เป็นไทอย่างแท้จริง เราจึงควรดำเนินชีวิตด้วยเสรีภาพนั้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำอะไรก็ได้ตามแต่ใจปรารถนา ทำความชั่วความบาปก็ไม่มีใครว่า ก็เป็นลูกพระเจ้าแล้วนี่ พระเจ้าไถ่เราแล้วนี่ ไม่เป็นไรหรอก พระเจ้าทรงมีพระคุณมากเพียงพอสำหรับชีวิตของเรา ในพระธรรมกาลาเทียบทที่หกข้อที่เจ็ดได้กล่าวไว้ว่า อย่าหลงเลย ท่านจะล้อเล่นกับพระเจ้าไม่ได้ เพราะว่าใครหว่านอะไรลง ก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น พระเจ้าไม่ได้มีพระประสงค์ที่จะให้เรานำพระคุณของพระเจ้ามาแอบอ้างใช้ในทางที่ผิด หรือกระทำความชั่วใดๆแล้วจะไม่ถูกลงโทษ เพราะทุกการกระทำหรือทุกสิ่งที่เราทำ หรือในทางของพระเจ้าเราเรียกว่าการหว่านนั้น เราจะต้องเก็บเกี่ยวผลของมัน แต่พระเจ้าทรงมีพระประสงค์ที่จะให้เราทุกคนดำเนินชีวิตอย่างผู้รับใช้ของพระเจ้า คือมีชีวิตด้วยความยำเกรงพระเจ้าสุดใจ ถวายเกียรติแด่พระเจ้า มีความเชื่อฟังอย่างเต็มร้อย มีหัวใจที่ถ่อมสุภาพ และยอมจำนนกับพระเจ้าในทุกสิ่ง ถวายทั้งหมดที่มี คือชีวิตและทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต และมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้า เพื่อคนของพระเจ้าและอาณาจักรของพระองค์ ไม่แสวงหาผลประโยชน์ ไม่แสวงหาชื่อเสียงเงินทอง ถึงแม้ว่าต้องเผชิญความยากลำบาก คนดูหมิ่นเหยียดหยาม คนประณาม ถูกทำร้าย ทำลายชื่อเสียง ก็ไม่ท้อ ไม่ล้มเลิก ซึ่งเราสามารถดูตัวอย่างได้จากผู้รับใช้ในพระคัมภีร์มากมายที่โดนแบบนั้น เมื่อเราเรียนรู้ที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าแล้ว พระเจ้าก็ทรงประสงค์ให้เรานั้นรู้จักให้เกียรติต่อผู้อื่นด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะต่อผู้ที่เชื่อหรือยังไม่เชื่อก็ตาม ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ อย่าเป็นคนที่ให้เกียรติเฉพาะกับคนที่เข้ามายกย่องและให้เกียรติเราเท่านั้น เราควรที่จะทำต่อคนที่เขาไม่ได้เข้ามาหาเราด้วยเช่นกัน หรือแม้แต่กับคนที่ไม่น่ารักคนที่ไม่ดีกับเรา อย่าลืมว่าสิ่งที่เราทำก็เหมือนกับที่เราทำให้กับพระเจ้า เสรีภาพของพระเจ้า ทรงประทานให้กับมนุษย์ทุกคนผ่านทางพระเยซูคริสต์ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วนะคะว่าเราจะตัดสินใจดำเนินชีวิตอย่างมีเสรีภาพ และดำรงอยู่ในการเป็นผู้รับใช้ที่ดีของพระเจ้าหรือไม่นะคะ